นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ
ณ ศูนย์อาหารห้างสรรพสินค้าชื่อดังใจกลางกรุง ข้าวของเครื่องใช้สำหรับเด็กอ่อนถูกวางกองพะเนิบรวมกันบนโต๊ะอาหาร วาโยทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ หลังจากที่เดินขาลากตามนายหญิงเหมยฮัวที่วันนี้พามาซื้อของกระจุกกระจิกเตรียมรับขวัญเจ้าตัวน้อย เพราะช่วงบ่ายตัวเขามีนัดต้องเข้าพบเขมอักษรกับอี้เผิงต่อ และระยะทางระหว่างห้างสรรพสินค้ากับโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไกลกันนักเท่าไหร่ วาโยเลยตัดสินใจขออนุญาตเหมยฮัวหลบมุมมานั่งหาอะไรทานเล่นฆ่าเวลาในฟู้ดคอร์ทแทนที่จะกลับบ้านไปพร้อมกับนายหญิง ซึ่งตรงนี้เหมยฮัวเองก็ไม่ได้ว่าอะไร และเพียงแต่เอ่ยปากทิ้งท้ายว่าให้วาโยดูแลตัวเองดีๆ เจ้าของนัยน์ตาเรียวถอนหายใจหน่ายๆ พลางมองไปยังร้านอาหารที่มีผู้คนต่อคิวน้อยกว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นิดหน่อย ในใจก็นึกพลางว่าจะกินอะไรรองท้องดี ของดองของเปรี้ยวก็น้ำลายสอตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วเสียจนเลิกอยาก ทว่าพอวาดสายตามองไปทางร้านขายขนม พอนึกอยากกินน้ำแข็งไสนั่นเอง สายตาของวาโยก็สะดุดเข้ากับชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งเดินเกาะแกะพัวพันมือเป็นระวิงมาหยุดลงตรงหน้าเขา ยิ่งได้เห็นชัดๆ ก็ยิ่งรู้สึกชาวาบราวกับถูกตบ แม้จะไม่อยากมองให้เสียสายตา แต่แววตาจงใจเยาะเย้ยจากผู้หญิงที่เขาจำหน้าได้แม่น กับแววตาเย็นชาจากผู้ชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อของเด็กในท้อง ก็ช่างดูสบประมาทเสียจนไม่กล้าแกล้งทำเป็นเมิน หากสถานการณ์นี้ไม่เชิดหน้าขึ้นตอบโต้ มีหวังศักดิ์ศรีของเขาคงถูกสองคนนี้ย่ำยีจนปี้ป่นเป็นแน่ เพียงเพราะการดูถูกผ่านทางสายตา ขอนั่งด้วยคนนะคะ คุณวาโย เสียงแหลมสูงจากผู้หญิงชุดแดงเพลิงทำเอาหัวคิ้วเรียวของวาโยขมวดลงน้อยๆ ถึงในใจนึกจะปฏิเสธคำนั้น แต่เห็นทีว่าห้ามไปก็ดูท่าจะไม่ต่างอะไรจากการเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เพราะใจจริงเจ้าหล่อนคงกะจะใช้โอกาสนี้ถากถางเขาเต็มที่อยู่แล้ว เรื่องที่เขากับอี้เผิงทะเลาะกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องงอนง้อแล้วหายเคืองขุ่นเหมือนหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา เพราะจนถึงป่านนี้ต่างฝ่ายต่างยังทำท่าอมพนำดื้อแพ่งใส่กัน เรื่องราวมันคงจะมีตอนจบที่สวยงาม ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมเปิดปากเอ่ยคำขอโทษก่อน หากแต่ความปากเปราะซึ่งเป็นชนวนทำให้ต่างฝ่ายต่างต้องเสียน้ำใจ และทิฐิที่มีมากอย่างไม่มีใครยอมใครนั้น ก็ยังค้ำคออยู่เหนือชีวิตคู่ โชคดีที่ก่อนหน้านั้นเขาย้ายลงมาอยู่กับเหมยฮัวแล้ว การต้องทนเผชิญหน้ากับอี้เผิงทั้งที่ยังโกรธเกลียดชิงชัง จึงมีแค่ตอนรับประทานอาหารเช้าร่วมกันเท่านั้น วาโยเบือนหน้าจากผู้หญิงคนเดิมที่ไม่เข็ดหลาบจากการกระทำที่เคยถูกเขาสั่งสอนไปเมื่อครั้งก่อนช้าๆ สงสัยถ้าไม่ได้ตกนรกหมกไหม้ชนิดที่ว่าปีนต้นงิ้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เจ้าหล่อนคงไม่เลิกราวีชีวิตคู่ของเขาลงง่ายๆ ครั้นพอหันมาสบตากับอี้เผิงที่จนถึงป่านนี้ก็ยังตีสีหน้าเพิกเฉยปล่อยให้ผู้หญิงข้างกายทำตัวหยามเกียรติเขาชนิดที่ว่าเมียหลวงเมียน้อยในละครยังต้องอาย ก็ได้แต่ส่ายศีรษะอย่างปลงๆ เรื่องทะเลาะกันระหว่างเขากับอี้เผิงมันคาราคาซังมานานเกินไป นานจนทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการใช้ความเงียบมาคุยกัน อี้เผิงคะ เรื่องฝากไข่กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเดซี่ลองเก็บไปคิดดูแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากมีลูกที่เกิดจากผู้หญิงแท้ๆ ไม่ใช่ประเภทตัวประหลาดท้องได้ เดซี่ก็จะยอมมีลูกกับคุณค่ะ ถึงเจ้าของเสียงแหลมสูงจะทำทีเป็นพูดกับอี้เผิง แต่หากสายตาของเดซี่กลับปายมองมาทางอี้เผิงอย่างจงใจให้รู้ว่าประโยคนั้นเธอจงใจพูดกับเขาตั้งแต่แรก เอ๊ะ ว่าแต่จะให้ลูกของเราชื่อน้องอะไรดีนะ เดซี่จีบปากจีบคอแสร้งทำเป็นครุ่นคิดก่อนจะเพ่งมองไปที่ช่วงท้องของวาโยและโพล่งออกมาเสียงดัง จริงสิคะคุณวาโย ตอนนี้คุณกำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหม อย่างนั้นถ้าเดซี่ให้ลูกของเดซี่มาเป็นเพื่อนเล่นกับลูกคุณวาโยคงจะน่ารักดีนะคะ แต่แหม นี่เดซี่ก็ลืมไปเลยว่าลูกของเราสองคนเกิดจากพ่อคนเดียวกัน แบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องให้ลูกๆไปมาหาสู่กันเลยสินะคะ น่าภูมิใจเสียอีกที่ลูกของเราจะได้มีบ้านทีเดียวสองหลัง หลังของคนมาก่อนก็เป็นบ้านใหญ่ ส่วนหลังของคนมาทีหลังก็เป็นบ้านเล็ก <laughs> ถึงจะรู้ว่าน้ำเสียงเต็มนั้นเต็มไปด้วยความกระแนะกระแหนอยากเอาชนะ แต่เพราะเดซี่หยิบยกเรื่องลูกขึ้นมาค่อนแคะให้ฟังดูเป็นเรื่องสนุกปาก สุดท้ายวาโยที่ทนฟังไม่ไหวก็ค่อยๆลุกจากเก้าอี้ด้วยความเชื่องช้า และเดินไปต่อแถวร้านข้าวราดแกงชื่อดังด้วยความไม่เร่งรีบ ทำให้เดซี่เข้าใจว่าเขายอมถอยทัพยอมแพ้ ก่อนจะกลับมาด้วยจานข้าวใบใหญ่ พลางอาศัยจังหวะที่เดซี่กำลังคุยกระหนุงกระหนิงอยู่กับอี้เผิง ราดอาหารที่ได้มาสดๆร้อนๆละเลงลงไปบนเส้นผมที่อุตส่าห์แต่งทรงมาเสียดิบดีของเธอจนหมดจาน บรรดาอาหารในฟู้ดคอร์ทแห่งนี้ ผมคิดว่าข้าวหน้าแกงกะหรี่คงเหมาะกับผู้หญิงอย่างคุณที่สุดแล้ว นี่ แก ส่วนคุณ วาโยทำเสียงเข้มกลบเสียงวี้ดว้ายของเดซี่ที่ดังแสบแก้วหูเสียสนิท ก่อนจะแพนสายตาเย็นชามองอี้เผิงที่ตอนนี้ลุกขึ้นเสียจนความสูงอยู่เหนือกว่าเขาแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ร้านอาหารไม่มีข้าวหน้าแมงดาขาย ดูสิ ตอนนี้เลยน้อยหน้าเมียเก็บของคุณเลย ลม ไอ้บ้า ใครเมียเก็บ ฉันอยู่กับอี้เผิงมาก่อนแกนะ แกต่างหากที่เป็นเมียน้อย เดซี่ หยุดได้แล้ว ถึงจะนึกโกรธเคืองกับการกระทำของวาโยมากเพียงไร แต่พอเห็นเดซี่ตรงเข้าไปทำร้ายคู่ชีวิต อี้เผิงที่ไวกว่าก็คว้าข้อมือของเจ้าหล่อนไว้ พร้อมทั้งพูดเตือนสติ คนมองมาทางเราหมดแล้ว ไม่เห็นหรือไง ก็ดูมันทำกับเดซี่สิคะ อี้เผิงไม่สนใจคำพูดเรียกร้องขอความยุติธรรมของอดีตคู่นอน ที่มาเฟียหนุ่มทำคือการควักมือเป็นสัญญาณเรียกให้ลูกน้องคนสนิทซึ่งเดินตามหลัง และคอยคุ้มกันให้ออกมาจากที่ซ่อน ก่อนจะออกคำสั่งเมื่อเห็นว่าสองบอดี้การ์ดในชุดสูททักซิโดขนาดหุ่นใกล้เคียงกัน เดินมาหยุดลงตรงหน้า หางตง จัดการเก็บข้าวของในถุงพลาสติกพวกนี้ไปไว้ในรถด้วย ส่วนเดซี่ คุณเอาเช็คนี่ไป และไปจัดการตัวเองซะ วันนี้ผมคงไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนคุณไม่ได้แล้ว ต้องขอโทษด้วย ไม่ได้นะคะอี้เผิง คุณจะปล่อยเดซี่ไว้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้ หางโจ ฝากดูแลคุณเดซี่ด้วย ครับนายน้อย เพราะรู้ดีว่านิสัยวีนแตกอยากเอาชนะของเดซี่คงเป็นอะไรที่แก้ไม่หาย อี้เผิงจึงหันไปออกคำสั่งกับลูกน้องคนสนิทอีกคนแทน พอเห็นตัวปัญหาที่ตามเขามา เพราะต้องการกลั่นแกล้งให้วายโยหน้าเสีย ถูกลากตัวออกไป อี้เผิงจึงหันไปกระชากข้อมือของคนที่ยืนยัน ทำหน้าไม่สะทกสะท้านในความผิดให้เดินตามมา ปล่อยผมนะ นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไง คุณไม่มีสิทธิ์มาใช้กำลังบังคับ ทำราวกับผมเป็นทาสในเรือนเบี้ยของคุณได้ ให้ใครต่อใครไปโพธนาเป็นคำพูดสนุกปากแบบนี้ ก็ลืมไม่จริง อย่าลืมสิว่านายเป็นแค่อีตัวระบายความใคร่ของฉัน มีสิทธิ์อะไรมาเถียงฉอดๆแบบนี้ อี้เผิงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาตายด้าน ก่อนจะออกแรงกระชากลากถูวาโยจนมาถึงห้องน้ำชาย คงเพราะนี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่พรรคมังกรดำมีหุ้นส่วน20%แค่เอ่ยปากสั่งให้การ์ดรักษาความปลอดภัยขับไล่คนที่ใช้บริการด้านในออกไปประเดี๋ยวเดียวก็สามารถเคลียร์พื้นที่สาธารณะให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนสองคนได้ เป็นตอนนั้นเองที่วาโยเพิ่งจะปะติดปะต่อเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นออก เจ้าของร่างบอบบางที่ตอนนี้เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อย จึงออกแรงพยศตอบโต้ แต่ดูท่ามาขัดขืนเอาตอนนี้ก็สูญเปล่า เพราะฉุดกระชากลากกันไปมา รู้ตัวอีกทีก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำที่ถูกล็อกกลอนจากด้านในกับอี้เผิงเรียบร้อยแล้ว ปล่อยผมออกไปซะ เมียเก็บไม่ให้ปี้หรือไง อาการหมาบ้าถึงได้กำเริบ คนอย่างฉันแค่กระดิกนิ้วเรียก ผู้หญิงพวกนั้นก็พร้อมใจกันวิ่งเข้ามา ต่อแถวเพื่อเสนอตัวขึ้นเตียงกับฉันแล้ว งั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ที่ผมไม่ใช่แม่ผู้หญิงพวกนั้น คุณจะเห่า จะหอน หรือจะกระดิกนิ้วตีน หรือนิ้วอะไร ผมก็ไม่มีทางวิ่งหาผู้ชายอย่างคุณ จะใช่หรือไม่ใช่ ขอแค่มีรูฉันก็ปี้หมดแหละ นายก็รู้เรื่องนั้นดีไม่ใช่หรือไง หรือต้องให้ทบทวนเรื่องผัวเมียเขาทำกันให้ดูก่อนถึงจะสงบปากสงบคำได้ เห็นไม่โดนเอามาเกือบเดือนแล้วนี่ ป่านนี้รูคงขาดน้ำจนแห้งไปหมดแล้วมั้ง วาโยเม้มริมฝีปากแน่น และพยายามผลักแผงอกแกร่งของคนปากคอเราะร้ายให้ออกห่าง ถ้าไม่ติดว่าอุ้มท้องอยู่ เขาคงจะสู้แรงมหาศาลของอี้เผิงได้อย่างไม่ยากเย็น แต่เพราะตอนนี้ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว การใช้กำลังเข้าแลกจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่ง ดังนั้นการหยิบยกเอาคำพูดแทงใจดำขึ้นมาใช้ จึงดูเป็นเหมือนหนทางเดียวที่ทำให้วาโยคาดว่าน่าจะพอต่อกรกับอี้เผิงได้ คิดได้ดังนั้นเจ้าของใบหน้าเย็นชาจึงส่งรอยยิ้มเย็นเยียบให้คนที่ยืนค่อมตัวอยู่ แสร้งทำเป็นใจดีสู้เสือ พลางถามไถ่ถึงผู้หญิงที่อี้เผิงพามา นั่งข้างกันให้บาดตาบาดใจในฟู้ดคอร์ท แล้ววันนี้คุณกับเดซี่ไปเอากันท่าไหนมาล่ะ เมียคุณถึงได้หน้าชื่นตาบาน เดินเข้ามาพูดถากถางผมซะขนาดนี้ ก็เอามันทุกท่านั่นแหละ ท่าไหนที่ฉันเคยทำกับนาย ฉันก็ทำกับเดซี่ด้วยเหมือนกัน สัมสอนขนาดนี้ คงกะจะมีน้องมาให้ลูกในท้องผมจริงๆสินะ แต่อย่าหวังเลยว่ามรดกจะถูกส่งต่อไปยังลูกเมียเก็บ หรือเมียบำเรอในสต็อกของคุณ ถ้ามันเป็นส่วนของลูกชายผม สักแดงเดียวผมก็ไม่มีทางยกให้ แค่ลูกของไอ้ตัวระบายความใคร่ มันจะมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ คุณอี้เผิง สติของวาโยขาดผึ่ง เพียงเพราะลูกในท้องโดนดูถูก จากคนที่ไม่ชอบใช้กำลังตัดสินปัญหา ก็ออกแรงทั้งข่วนหน้าและทุบตีเจ้าของคำสบประมาทเสียจนเกิดรอยเลือดซึม เลิกบ้าสักที ยอมรับเถอะว่า ขยะยังไงก็เป็นขยะวันยังค่ำ อย่ามาทำตัวว่าตัวเองสูงส่งนักเลยลม ขายตัวหากินแบบนี้ ศักดิ์ศรีและคุณค่าที่นายบูชาขึ้นหิ้งนักหนา มันถูกทำให้ไร้ราคา ตั้งแต่โดนฉันที่เป็นผู้ชายด้วยกันอึบแล้ว เสียงค้างอื้อดังประท้วงขึ้นในลำคอ เมื่อริมฝีปากสีชาดแนบประทับลงมา วาโยทั้งผลักอกแลกชกไหล่ คนหน้ามึนซึ่งรั้งแต่จะไล่ต้อนให้เขาจนมุมอย่างไม่ยอมแพ้ แต่เพราะจูบของอี้เผิงที่บดขยี้กลีบปากของเขาอยู่นั้นดูจะรุนแรงกว่าทุกที คนที่มีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องเลยได้แต่จำใจโอนอ่อนผ่อนตาม ยอมให้จอมเผด็จการในคราบเทพบุตรจัดการพรากเอาลมหายใจของเขาไปด้วยจูบไร้ความรู้สึก มันเย็นชาและรวดร้าวเสียจนอยากจะครวญครางร่ำร้องเสียตั้งแต่วินาทีแรกว่าให้พอ เพียงแค่เอามาเทียบกับสัมผัสก่อนเก่าซึ่งอี้เผิงเคยมอบให้ วาโยก็อดไม่ได้ที่น้ำตาจะซึมด้วยความเจ็บปวด วาโยควรผะแผ่วจนคนที่ใช้คำพูดเชือดเฉือนใจ ยอมปล่อยปละโอกาสให้พักหายใจหายคอ จังหวะนั้นเองที่คนแกล้งทำตัวอ่อนแอเร่งควานหามีดพกซึ่งเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงเพื่อเตรียมจะแทงคนใจร้ายซ้ำตรงแผลเก่า หากแต่คนที่เคยโดนทำร้ายมาก่อนย่อมมีสัญชาตญาณที่ไวกว่าเดิมหลายเท่า ลูกไม้ตื้นๆพวกนี้จึงไม่สามารถทำอะไรอี้เผิงได้อีกเป็นครั้งที่สอง มาเฟียหนุ่มส่งมอบสายตาดุๆให้คนที่คิดจะลอบกัด ก่อนจะจัดการรวบรัดข้อมือขาวทั้งสองข้างของวาโยขึ้นจนชิดผนังห้องน้ำและตรงเข้าไปบดขยี้กลีบปากบวมช้ำของคนอวดดีให้ต้องครวญครางขึ้นอีกครา ลิ้นร้อนไล่กวาดต้อนความหวานด้านในโพรงปาก เก็บเกี่ยวทุกหยาดหยดน้ำผึ้งด้วยความโหยหาราวกับคนตายอดตายอยากมาช้านาน หลังดูดดื่มความสุขสมแต่แสนทุกข์ระทมของคู่ชีวิตจนอิ่มหนำแล้ว ก็เริ่มแสดงอาการเกรี้ยวกราดด้วยการกระชากเสื้อผ้าของวาโยจนขาดวิ่น เสียงควกดังขึ้นต่อเนื่องจนเผยให้เห็นเนื้อนวลขาวราวกับน้ำนมโผล่พ้นรอยแยกเป็นจุดๆ อี้เผิงกวาดสายตามองภาพตรงหน้าด้วยความกระหยิ่มยิ้ม ก่อนจะโต้ตอบคนช่างพยศที่จนถึงตอนนี้ก็ยังแสดงท่าทีไม่ยอมแพ้ด้วยวาจาเชือดเฉือน นิ่งๆไว้จะดีกว่านะ ถ้าอยากโดนฉันเอาเหมือนอีตัวราคาถูกตั้งแต่แรก ทำไมไม่บอกไว้ในกฎล่ะหึ คุณมันระยำ ก็ไม่ต่างกันนักหรอก โบราณเขาว่าผัวเมียศีลเสมอกัน มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ วาโยผวาเอือก หลังจากที่อี้เผิงยกมือขึ้นบีบปลายคางของเขาจนปากกระจับยับยู่ คงเพราะเห็นว่าเขาเริ่มควานหามีดพกซ้ำอีกครั้ง อีกฝ่ายเลยจัดการพลิกตัวเขาให้คว่ำลงไปกับผนังห้องน้ำด้วยความรวดเร็ว ไม่ทันได้ออกแรงตอบโต้ กางเกงตัวเก่งที่สวมใส่อยู่ก็ถูกปลดและลดลงค่อนขา มาโดนผัวอึบในห้องน้ำสาธารณะแบบนี้ นายนี่อีตัวของแท้เลยว่ะลม ก็แล้วอีตัวคนนี้ไม่ใช่หรือไง ที่เป็นผู้ให้กำเนิดลูกกับคุณ <laughs> แค่ขายร่างกายให้ฉันฝังอสุจิเข้าไปในร่าง9 เดือน จะหน้าด้านมาทวงบุญคุณอะไรนักหนา คำตอบกลับจากคนที่ครั้งหนึ่งเคยบอกว่ารักนักรักหนา เหมือนถูกของปลายแหลมนับพันทิ่มแทงลงตรงก้อนเนื้อข้างซ้าย เพราะนี่เป็นการบังคับ ไม่ใช่เรื่องยินยอมพร้อมใจ เมื่อโดนความแข็งขืนตรึงเครียดด้านหลังดุดันเข้ามาจะสำเร็จภายในร่างกาย พอสมองคิดคำที่จะตอบกับอี้เผิงในสถานการณ์แบบนี้ได้ วาโยเลยพูดออกไปทั้งอย่างนั้น แม้ความจริงมันจะเป็นคำที่ตรงข้ามกับความรู้สึก ซึ่งถูกซุกซ่อนไว้อยู่ภายในใจก็ตาม ผมเกลียดคุณ เกลียด ดี พูดมันออกมา ตอนที่ฉันยังมีความรู้สึกรักกับนายอยู่ เพราะถ้าฉันไม่ได้รักนายแล้ว แม้แต่เศษเสี้ยวของความรู้สึกเกลียดชัง ฉันก็จะไม่มีให้นาย จะเป็นได้แค่คนที่ไม่เคยมีตัวตนสำหรับฉัน ได้ยินไหมลม นายจะหายไปจากหัวใจของฉันตลอดกาล บทลงทัณฑ์ผ่านความชำเราและคำพูดเปรียบเปรยนำพาความอ้างว้างให้เข้ามากัดกินหัวใจ ยิ่งตอนคนตัวโตโจรจ้วกเข้ามาภายในร่างกายขาวราวกับพายุคลั่ง ทั้งที่ปราศจากความรู้สึกรัก ความเจ็บปวดก็ตกผลึกเป็นตะกอน ก้อนเศร้าสีดำสนิทให้ทับถมเพิ่มพูนอยู่ในก้นบึ้งหัวใจของวาโย แต่ตอกย้ำว่าแสนเกลียดผ่านเซ็กร้อนได้ไม่นาน จู่ๆความร้าวรานที่ถูกบังคับให้อ้าหว่างขารับในตอนแรกกลับถูกบรรเทาให้เบาบางลง ถ้าให้เดาคงเพราะอี้เผิงเกิดมีจิตสำนึกว่าเขากำลังท้องกำลังไส้ อีกฝ่ายเลยยังหลงเหลือความปรานีให้เขาอยู่บ้าง แรงถาโถมรุนแรงซึ่งรั้งแต่จะตะบี้ตะบันให้ช้ำชอกถูกชะลอและผ่อนปรนจนดูเหมือนผู้กระทำไม่ใช่คนคนเดียวกัน เพราะเห็นแก่อีกหนึ่งชีวิตซึ่งอยู่ในท้อง วาโยจึงจำใจประคับประคองตัวรองรับการสอดใส่ ฝืนทน แม้จะเป็นได้แค่ไอ้ตัวระบายความใคร่อย่างที่อี้เผิงได้ประกาศกร้าวเอาไว้ตั้งแต่ตอนทะเลาะกัน แม้แรงเบียดเสียดแนบกายเข้าหาจะเจ็บแสนจนแอบสะอื้น หากแต่คนหัวแข็งอย่างวาโยก็ยังไม่ยอมให้คนใจร้ายได้เห็นแม้เพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของหยาดหยดน้ำตา ดวงหน้าเย่อหยิ่งฝังลงกับกำแพงกลมกลืนความรู้สึกรวดร้าวจากร่องรอยบาดแผลหลุมลึก ขณะที่เนื้อตัวขาวโพลนยังคงโงนเงนเพราะแรงกระแทกซ้ำๆซึ่งย้ำลงมาตรงช่องทางเดิม ทว่าเพราะครั้งนี้คือการข่มขืน สิ่งเดียวที่คนซึ่งไม่ได้มีสักเศษเสี้ยวอารมณ์ร่วมจะรู้สึก คือการยิ่งนึกรังเกียจร่างกายของตัวเองเพิ่มมากไปอีก ในตอนนี้วาโยที่รู้สึกพ่ายแพ้อย่างหมดรูปได้แต่ภาวนา ร่ำร้องขอให้ผู้ชายที่เผลอไผลไปมีใจรีบทำเรื่องอัปรีย์นี้ให้จบลงเร็วๆ เพราะเจ็บยิ่งกว่าตอนที่อี้เผิงอยู่กับใคร หรือเจ็บยิ่งกว่าตอนที่อี้เผิงพูดว่าเขาเป็นได้แค่ไอ้ตัวระบายความใคร่ ก็คือการได้เป็นแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ทั้งที่ส่วนด้านล่างยังสอดประสานแนบชิด วาโยรู้สึกเจ็บเหลือเกิน เจ็บตรงนี้ ที่หัวใจ งั้นขอคนละ1ไลค์นะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับนิยายกันได้นะคะ อยากตอบคอมเมนต์มาก เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ใครที่ยังไม่เข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ เข้าไปกดได้แล้วนะ แอดเปิดเพจนานแล้วด้วย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ